You're listening to Talk About You podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Talk About You Podcast พื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยา พฤติกรรมมนุษย์ และเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองแบบเข้าใจได้ง่ายและใช้ได้จริงๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนเป็นกันบ่อยๆ โดยเฉพาะเวลาต้องตัดสินใจ หรือเผชิญหน้ากับสถานการณ์สำคัญในชีวิต ทำไมเราถึงคิดมาก และเราจะหยุดความคิดวนลูปนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในกับดักของคำว่า overthink หรือรู้สึกว่าสมองทำงานหนักเกินไป ลองฟังตอนนี้ให้จบ เพราะคุณอาจจะได้วิธีดีๆไปใช้ คุณผู้ฟังเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ นั่งคิดซ้ำไปซ้ำมาเรื่องเดิมๆ ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะกลัวจะพลาด นอนอยู่ดีๆ ก็ย้อนคิดถึงสิ่งที่พูดหรือทำไปเมื่อห้าปีที่แล้ว หรือบางครั้งกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิด จนทำให้เครียด ถ้าใช่ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ overthink หรือการคิดมากนะครับ จริงๆแล้ว overthink ไม่ได้แปลว่าคิดเยอะอย่างมีเหตุผล แต่เป็นการคิดวนลูปโดยไม่เกิดผลลัพธ์ แทนที่มันจะช่วยให้เราแก้ปัญหา กลับทำให้เราเครียด วิตกกังวล และใช้พลังงานทางอารมณ์มากเกินไป และคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงคิดมากกว่าคนอื่น นักจิตวิทยาพบว่า overthink มักเกิดจากหลายปัจจัยเช่น หนึ่ง สมองพยายามควบคุมอนาคต มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบความไม่แน่นอน สมองของเราจึงพยายามทำนายอนาคต เพื่อให้รู้สึกว่ากำลังควบคุมอะไรได้บางอย่าง แต่ปัญหาคือบางเรื่องเราไม่สามารถควบคุมได้เลย สอง ความกลัวที่จะผิดพลาด และหลายครั้งเราคิดมากเพราะกลัวทำผิดพลาด กลัวถูกตัดสิน หรือกลัวเสียใจทีหลัง เลยจมอยู่กับการคิดวิเคราะห์ จนไม่ได้ลงมือทำจริงๆ สาม ประสบการณ์จากอดีต ถ้าเคยเจอเหตุการณ์ที่ผิดพลาดมาก่อน สมองเราจะจดจำไว้เป็นบทเรียน ซึ่งก็ดี แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราคิดมากจนเกินไป จนไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ สี่ ความเครียดและความวิตกกังวล สำหรับบางคนการคิดมากเป็นกลไกป้องกันตัวเอง เพราะรู้สึกว่าถ้าคิดให้รอบคอบจะไม่ต้องเจอปัญหา แต่ความจริงคือเราไม่สามารถเตรียมตัวสำหรับทุกอย่างได้หรอก คุณผู้ฟังว่าอย่างนั้นไหมล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจคิดว่า แล้วเราจะทำให้คิดน้อยลงได้อย่างไร คุณผู้ฟังไม่ต้องห่วง เพราะเรามีหกวิธีที่จะช่วยคุณออกจากวังวน Overthink ลองไปทำกันได้เลย วิธีที่หนึ่ง จับตัวเองให้ได้ว่าฉันกำลังคิดมาก ขั้นแรกเลยคือรู้ตัว ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดไป วนมา ซ้ำๆซักๆ ให้ลองหยุดแล้วบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันกำลังคิดมากไปแล้วนะ แค่ตระหนักรู้ก็ช่วยลดความคิดฟุ้งซ่านไปได้เยอะแล้ว สอง ใช้กฎ ห้า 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 ลองถามตัวเองว่า เรื่องที่ฉันคิดมากในตอนนี้จะยังสำคัญอยู่ไหมในอีก ห้า นาที ห้า เดือน หรือ ห้า ปีข้างหน้า ถ้าคำตอบคือไม่สำคัญ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดมากไปกับมัน สาม โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอดีตหรืออนาคต ลองฝึกอยู่กับปัจจุบันเช่น ฝึกหายใจลึกๆ ทำสมาธิ หรือออกกำลังกาย สมองจะได้หยุดคิดฟุ้งซ่าน และกลับมาโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สี่ ลงมือทำแทนการคิด บางครั้งการคิดมากเกิดจากความกลัว แต่ถ้าเราลงมือทำจริงๆ จะรู้ว่าหลายอย่างมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด แทนที่จะคิดซ้ำๆซากๆ ลองลงมือทำแล้วดูผลลัพธ์เลยดีกว่า ห้า จำกัดเวลาคิดเรื่องนั้น ถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นคนคิดมาก ลองตั้งเวลาอยู่กับตัวเองเช่น ฉันจะให้เวลาคิดเรื่องนี้แค่ สิบ นาที และพอ วิธีนี้จะช่วยให้คุณควบคุมความคิดที่ดีให้เกิดขึ้น ข้อที่หก ข้อสุดท้าย จำไว้ว่าทุกคนทำพลาดได้ การคิดมากเกี่ยวกับอดีตไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้จากมันแล้วเดินหน้าต่อ และนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้ หวังว่าคุณจะได้เทคนิคดีๆไปลองใช้กันนะครับ ถ้าคุณชอบ podcast นี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คิดมากเหมือนกันได้ฟังด้วย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจกับจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ Talk About You ขอบคุณครับ